อันนี้วันนี้ยุ้ย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงหน้าบ้านเนี่ย
หาอะไรลูก
ไปไหนไหน
นั่นไงมันไปแล้ว ตัวอะไรลูก
หอย
หอย
เร็วดูยายหน่อยเร็วไป
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
เฮ้กิ้งกือด้วย
สวัสดีค่ะยาย
สวัสดีค่ะสวยๆจ้า สวยมาก
เย้กิ้งกือมันจะรู้
แดดจ้ามากเลยตอนนี้นะ แจ้งจางปางเลย แจ้งอีหลีมันนี่แดดแดดแดดจนเป็นเงา จนเป็นเงาว่างั้นเถอะ ตั้น เตเตอร์จะไปไหน
จะไปตลาดซื้อของนะจ๊ะ
โอ้โหได้รถเข็นไปด้วยเหรอ
ใช่แล้วไปหยิบมา
ติวเตอร์จะไปไหน
จะไปเที่ยวตลาดจ้า
เดินไปไหนแล้วไปเที่ยวตลาด สวยจังเลยค่ะ ใช่
สีเทา
อืม อันนี้สีเทาใช่ไหม
สีดำ
อ๋อ
สี สีชมพู
อ๋อ
ตัวชีเขต
ฮะ
ตัวชีเขตสีนี้
สีอะไรนะ
ตัวชีเขตสีนี้
มันเป็นสี สีบอลหรือเปล่า
สีบอล
อ่ามันเป็นมันเป็นออกเหลืองเหลือง เทาๆหน่อยๆเนาะ
สีบอล
อ่าสีอะไรก็ค่อยไปถามครูนะ ยายก็บอกชื่อมันไม่ได้แล้วสีอะไรในมืออ่ะ
แล้วก็สีม่วงอ่อน
อ๋อ
แล้วก็สีม่วงเข้ม
อ๋อ
แล้วสี มีสีฟ้าอ่อน แล้วก็มีสีฟ้าอ่อน แล้วก็มีสี สีชมพูอ่อน
ชมพูกับ กับฟ้าสลับ
แล้วก็แล้วก็สีดำ
ดำกับม่วงตัวนั้นอะ กี่ตัวนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ได้สิบตัวเลยเหรอลูกอือหือ
ใช่ พ่อซื้อมาให้
อืมตัวไหนน่ารักกว่าเพื่อน
ตัวนี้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 
รักหมดเลยเหรอ
ตัวนี้ ใช่แล้ว
รักสุดไหมรักสุดสุดุ
รักชุดช ด
สุด